หลุมแก้วจะอยู่ฝั่งทางตะวันออกตะวันตกนู่นแล้วครับว่า ส่วนธัญญาออกตะวันออกมาเลยฮะคนละฟากจังหวัดเดียวกันแต่คนละฟาก ตัวขี่คาร์ดเอมืออาชีพทั้งสองคน เสียเอซีบ้าสปอร์ตกับเฮียหมา786พร้อมแล้ว โอ้โหฟาวครับ บอลนครนายกฟาวหนึ่งเที่ยว โดนไปก่อนหนึ่งใบเหลือง เฮ้ยราคาเป็นไง นิ่งอยู่ฮะตอนนี้ โอ้โหแมนยูได้จุดโทษบูโน่เฟร์นันเดสยิงไม่เข้าไอ้ แมนยูยังตามอยู่ เชียร์ต่อไปฮะ เอาแล้วครับเอาใหม่ครับคู่นี้ครับท่านผู้ชม โดนไปหนึ่งเหลืองครับลาดหลุมแก้ว เจอกับธัญบุรีคลอง6เสียเอซีบ้าสปอร์ต JTK คลอง6ครับ SPK 7เฮียหมา786พร้อมแล้ว โอ้ไปแล้วจ้าพี่จ้าพี่จ๋าแม่มันออกไปสูสีซะเหลือเกินครับท่านพ่อแม่พี่น้องที่อยู่รอบๆท่านครับระหว่างธัญบุรีคลอง6เจอกับยอดทีมจากลาดหลุมแก้วปทุมธานีเจอกันที่คลอง5 LMN เอาละเว้ยจะค้ำตันหรือไม่ทันแล้วก็เรียบร้อยครับโอ้โหลาดหลุมแก้วคอร์ปอเรชั่นเข้าเส้น